Filler นะคะก็จะเป็น hyaluronic acid หรือว่า เอช เอ ที่ปกติมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ผลิตขึ้นมาเลียนแบบสารในร่างกาย แล้วก็สามารถสลายไปได้ตามธรรมชาติไม่ตกค้างค่ะ Filler มีผลิตจากหลายประเทศนะคะ ตั้งแต่เกาหลีนะคะ ของสวิต ของอเมริกา ของเดนมาร์ก สวีเดนนะคะ ก็ถึงแม้ว่า Filler ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ก็ราคาแตกต่างกันนะคะ อย่างที่ Nudda Clinic นะคะ หมอก็จะให้คนไข้สแกนกล่องนะคะ เปิดกล่องต่อหน้าคนไข้ สแกนแล้วก็เปิดยาใช้งานเลยนะคะ มั่นใจได้ว่าตัวยานะคะไม่ได้ repackaging นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ เราซื้อ palette ทาตานะคะ ยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันนะคะ ทำไมช่างแต่งหน้าแต่ละคนถึงรังสรรค์สีสันบนใบหน้าออกมาได้แตกต่างกัน การฉีด Filler ก็เช่นกันค่ะ การฉีด Filler ก็ต้องอาศัยเทคนิค อาศัยประสบการณ์นะคะ รวมถึงการเลือก product ให้เหมาะกับตำแหน่งแล้วก็บริเวณที่ใช้ในการฉีดค่ะ ขั้นตอนการฉีด Filler นะคะ ปกติแล้ว Filler จะมีตัวยาชาอยู่แล้วนะคะ แต่เพื่อให้คนไข้รู้สึกสบายขึ้น ก็จะทำการแปะยาชาก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการฉีดอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากฉีดนะคะ ก็จะเห็นผลทันทีเลยนะคะ ประมาณนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ รออีก สอง อาทิตย์ รอให้ตัว Filler เนี่ยผสานเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นชัดแล้วก็อิ่มฟูมากขึ้นค่ะ แล้วแต่ชนิดของ Filler ค่ะ บางชนิดก็จะอยู่ได้ หก เดือนถึง แปด เดือนนะคะ อย่างเช่น Filler เนื้อเหลวนะคะ ที่ฉีดบริเวณใต้ตานะคะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปี ส่วน Filler ที่ใช้ในการปรับโครงสร้างบนใบหน้าก็จะอยู่ได้ สอง ปีค่ะ สาเหตุที่ฉีด Filler แล้วเป็นก้อนนะคะ ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง การเลือกผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะกับบริเวณตำแหน่งที่จะฉีดนะคะ สอง เกิดจากการที่วางยาผิดชั้นนะคะ แล้วก็ สาม เกิดจากการที่ใส่ยาปริมาณมากเกินไปค่ะ